50เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่นาเรสวนซอยสิบสี่เลี้ยวขวาเข้าสู่นาเรสวนซอยสิบสี่วิจัดงานแล้วสักอย่าง ยอย่างแกยูกลับช่องปีใหม่เนาะพี่น้องปีใหม่สาวลาวไต้กะเมื่อน,นี้เนาะพี่น้องหลังจากที่มา,าจากวัดใหญ่ไซมงคลเนาะกะมาต่อที่วัดมหา,าธาตุวัดมหา,าธาตุเนาะพี่น้องวัดนี้เป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะพี่น้องจังหวัดอันนี้ จังหวัดอยุธยานี่พี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่มีวัดเก่าลายอันดีพี่นอ้องลายแห้งแลวกันวัดมหาธาตุนี่ก็เป็นวัดที่อยู่ในส่วนหนึ่งของอุทยาเนาะพี่น้องอุทยาประวัติศาสตร์ของจังหวัดจังหวัดนี้เนาะพี่น้องเป็นครั้งแรกคือกันเนาะทีเด้ยมากพี่น้องแต่ว่าถ้าคนต่างสัตต์กับศิเสียคาค่าเขามาหาหาสิบบาทเนาะพี่นอ้องถ้าคนไทยกับสิบบาท ว่าถ้าคนไทยที่อายุ60ปีขึ้นไปเขาฟรีเนาะพี่น้องล้เดี๋ยวเข้าไปยางเดี๋ยวเข้าไปยางเลาะชมเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเข้าสี่ยังรอบๆเนาะเข้าสี่ยังไปข้างนั้นวัดวัดมหาธาตุนี่พี่น้องเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยแรกๆสร้างขึ้นในช่วงแรกๆของอยังวะ สมัยอยุทยาฮันเด้พี่สาไม่เนว่าจะแบบเบิ่งแต่ถส,ส,สถานสบร้า,างแล้วร้างแต่โดนนพี่สแต่่วสางแต่ส่งกๆของสมัยอยุธยายฟังนั้นคนหลายเวเพราะว่าน่าจะเป็น

เด้พี่น้องเสียนพระพุทธรูปในรากไม้เนาะเดี๋ยวปีใหม่สิอ่านประวัติให้ฟังเด้อพี่น้องประวัติเสียนพระพุทธรูปในรากไม้แล้วออก็ส่องไปด้วยแล้วอ่านไปด้วยจะ เนื้อภาษาออ่านอธิบายให้เอฟซีฟังออพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง,งเอฟซีครับเนาะเขียนพระพุทธรูปในรากไม้เนานะพี่น้องอันนี้กะอันนี้พี่ไม่อาจสิอ่านภาษาไทยบ่คอยของปันไดเด้อพี่น้องถ้าอ่านผิดผัดประกาศใดก็ต้องขออภัยเด้อบ่ได้เก่งภาษาไทยเป็นไดมีเขียนพระพุทธรูปหินทรายที่แตกแตกหัก แตกหักกองพระแล้วแตกหักจากกองพระแล้วถูกลากไม้ต้นโพปกคลุมลักษณะพระพักค่องข้างแบนและกว้างพระขนงและขอบพระระเนตรป้ายเป็นแผ่นใหญ่พระโอบก,กว้างเป็นแนวตรงขอพระโอกยกขึ้น สัน,นเป็น,ส,น,นสันเด็กน้อยเป็นรูปแบบเป็นรูปแบบปกธรรมปกธรรมสมัยอายุทยาตอนกลางกำหนดอายุ่ายราวกลางพุทธศัตวพุทธศตวรรษที่ยีบเอ็ดนาะพี่นนองถ้าอ่านผิดก็ต้องขคอภัยเด้อพี่นนอง เป็นค่ำยากๆบางที่ก็อ่านบ่หร่เป็นไงเนาะปราพี่น้องเดี๋ยวค่ะย่างเขาไปข้างในเลยแต่ว่ากับมีตังสาติด้วยว่าคนไทยเองเขามาชมเนาะดพระเจดีพระพุทธรูปกระนิบปางตัะนี้แท่งต่างๆตัวนี้กำแพแง โอ้ตรงนี้ก็ขึ่นได้เนาะย่าลองขึ้นไปบ้างหนา้อยสองหนึอไม้โเขาอข้าใจแเขา有感觉吗没有有อ感有感

เป็นบรรยากาศขังในที่อ้องย,ยาวมากๆข้างในกนจะมีหินหินเป็นหลายรูปแบบนะพี่น้องเป็นมีหินแลวก็มี หักทีแตทะทีเซียนพักเนาะที่แตะพักพื้นเพื้นก็เอามาตัาง้งตัง้งโชว์ให้นักท่องเที่ยวเนาะแมนขอมาขับโชว์พ oh. ่อเด็กก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวสิถ่ายคือ <Okay. S 1> สิผ่านมาได้หลอยปีแล้วพี่นเนาะเบิ่งแต่แบบสภาพข้างๆางมาแวะถ่ายเนาะเก็บบรรยากาศ มากับน้องอัน,นอ,อันปิดเทิมนะพี่น้องอยากมาเที่ยวไทยกันเลยแหละมีโอกาสได้มาเที่ยววัดพี่น้องวัดเก่ามนอยู่จังหวัดอันนี้อยุธยาเนาะพระนครศรีอยุธยามาหับส้มความสวยงาม,มพี่น้องนำกัน ามันดีแบบเออเห็นแล้วก็แบบอู้แบบคว่ำสมัยก่อนเนาะพี่นอ้องสมัยก่อนสมัยยุทธยาเนาะแบบจเจริญเจริญอะ้รก็เพิ่นสรีสางวัตในจงังหวัดนี่ล่หลาย,ลาย,ลายที่ไปใหม่ขี่รถผ่านมามเห็นแต่บัดวัดวัดไลยหลายเนาะพี่นอ้องห้ามปีนขึ้นบน โบราณสถานโอ้เพื่อนทามขึ้นเนาะพี่น้องครับเบิ่งได้แต่อยู่ขังลุ่มเนาะพี่น้องแต่ว่าเพื่อนโมหายข้นไปขังทั้งนักท่องเที่ยวกะไล่ไล่พี่น้องนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ว่าเพื่อนแก่เก็บค่าเขา,ขา,ขาเบิ่งเนาะค่าเขา,ขาเบิ่งต่างชาติคนละหาร้อเอ้ยคนหาสิบบาทคนไทยฮะสิาบาทแต่ว่าถ้าคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปฮะเบิ่งฟรี เป็นวัดที่ใหญ่อันนี้เนาะพี่นนอะวัดพระธาตุสางขึ้นในช่วงแรกๆของสมัยอายุทยะใหญ่ใหญ่อันดีพี่นนอะ ขึ้นได้嘛อโอ้ขึ้นได้มองที่เพื่อนหามขึ้นเพื่อนกระหามเนาะพี่เนาะมองที่แบบยังเ้นค้างเทิงเพื่อนหามขึ้นแต่ว่าค้างค้างดุมกระขึ้นได้ แอ,อร์พอร์ตได้บอ่ะขามากะสาดิบอ่ะเออมันมีอยู่แดดโมมีแบตก็จะแจ็คบ่ได้สากแล้วครัจะมีแบตแจ็คก็มีอ่ะน่าจะมีอีกมั้งไปไป,ไปพี่น้องเดี๋ยวข้าสิเลาะไปเบิง่ง <laughs> ข้างนั้นพี่น้อง <Okay. S 2> ส่วนลายผ่าอยู่ข้างในมีแิจฉาศเสียนหักเนาะแม่นผ่าเสียน <laughs> ว,วัดเก่าพี่น้อง งามเนาะนักท่องเที่ยวกันไล่ไล่พี่น้องค้างล่างเห็พี่น้องค้างล่างของเพื่อนหันหยางเขาไปไหนบ้างไหงค้างค้างล่างของวัดเนาะพี่น้องเพื่อนสางด้วยสิลาแรงสิลาแรงตัวล้อด้วยพี่น้องวันตัวดอสิลาแรงเพื่อนหันหยางเขาไปไหนนิดหนึ่งเดี๋ยวงว่างมาเบิ่งแล้วพี่น้องนะ สีลาแรกมันเป็นจังไรเดย์พี่น้องมันเป็นก้อนอุ้ยขึ้นมาอันนี้เติมวะข้างล่างเพิ่นสีสางด้วยสีลาแรกเนาะสีลาแรกกับสีเป็นก้อนประมาณนี้เด้อยพี่น้องแต่ว่าข้างเทิงเพิ่นกับสีเสริมด้วยปูนเอ้ยยังวะก่อนดิ้งจี้บ้านวิบวก็เอิ้นว่าก่อนดิ้งจี้ไหนพี่น้องตะกี้เพิ่งกับสีลาแรกมันจะเป็นก้อนนี้ไงใช่ไหมพี่นี่ยก้อนจะซี ก็น,นิ่งง่แต่ว่าส่วนขางเทิงหรือว่าบางส่วนมันเก็เห็ดด้วยปูนเห็ดด้วยปูนก็ก่อนดินจีมันงากาด ເຮ to ົາຊິກັບຂອງໄປເກົ yes, yes, ່າແລ້ວເຮົາຊິຍ່າງຍ່າງໄປໃຫ້ມັນທົ່ວແລ້ວກະຍ່າງໄປເບື້ອງນຍ່າງຫມົດ ดวัดมหาธาตุเพิ่นกะสิเปิดเนาะพี่น้องเปิดทุกทุกทุกเมื่อตอนเสาร์เพิ่นสิเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายามแล้งเพิ่นกะสิปิดตอนเปิดหอดหกโมงหกโมงขึงเนาะพี่น้อง จะไงเดาะทั่วร์นะครับสิเดย์เดินทางกลับนะ้องพี่น้องเห,ออกกหเหมือนเด็กเก่ามากหรอเครื่องเติมนะ้องพี่น้องสองบัตรเลยเหมือนในวัดวัดใหญ่ชัยมงคลกับ,บัดพระมหา,าธาตุนะ้องพี่น้องมหา,าธาตุมาการะลังอันสัมามา่าสองคนนะ้องพี่น้องม,มากกับพีเอฟซีแต่ว่าเพิร์วลวอล์ดสลัวคี่ออกคิบนะ้องพี่น้องผ้ามาเที่ยวซื้อ,อวัดเพิร์ลกับ อยู่ฟังไทยฮะสถานที่ท่องเที่ยวหลายบัวบาสิเป็นวัดเก่าแก่เนาะบัวบาสิเป็นสวนสนุกอีหยังกับไลยแห่งพี่นอ้องคันมีเงินสะสมทสิเทีย่ยวสะสมทีเที่ยวแบบวัดนะจ๊ะบัวเอยได้เสียเงินสา,ามพันห้าพันเกาแค่เสียค่าเขาชมนิดๆหน่อยๆเนาะเหาก็มาเที่ยวได้เบิ่งได้เบิร์เสียแต่ค่าเขาเนาะตังตังประเทศทัพี่น้องโมเมนต์คนไทยฮะเสียหาสิบบาทแต่ว่าคนไทยกัเสีย สิบาทอะไรพี่น้องคือปีใหม่แบบป่ะเดี๋ยวเขาย่างออกไปทางนั้นเลยวยเดินชั่วแล้วพ่อเลยจ้ะจ้ะ<า> เป็นพัสต้าเนี่ยเบคอนเนี่ยชิพแห้งเป็นแนะน้ำมากเฮป้่าใส่เขากันแล้วก็ตืมซอสหลังจากที่เข้ามาแต่ว่าันเั้นเราลาบามากแวะห่างแต่เลยมาแวะกินเข่ามากันน้อง

แบบหนังเดียวกินข้าวก่อนเด้อหนังเดียวติ่ข้าวแล้วก็สิได้กลับห้องเลยเนาะอ่นโมเบนกันอ,อันนี้อีกจานนะของทีเอสซแม่ค่เป็นสเต็กก็สเต็กหยังกบเนืเ้อแบบ เราเข้าร้านร้านนี้มีแต่อาหารหรือว่าอาหารแต่ว่าเป็นอาหารแบบก็ค้าง่าเคยกินเนาะปัจจะว่าล้วนเสียง ีเดียแน่วแข็งแข็งอันนี้เป็นอะไรนะพี่เกล็ดไตแอข่ะเกล็นะท้อีินะเราก็ขายกันขายนอะไรนะเนยหรือว่าเนยเขาเรียกนวดแบบเลเจนน อันนี้เป็นของหนองอันเนาะพี่น้องกิน<อ>ยังไงครับเนี่ยอ้อน่าก,กินมากใช้พิลล์เนี่ยน่ะบอกว่า,า,านะถ้าจะกินเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวนะหรือว่าเอาอันนั้นลาดเลยวะน่า,นาจะเอาอันนี้ละแต่ว่าลาดจะได้ มาเ,เดิอพี่น้องกินข้าเดิอเราต้องน่าจะคนก่อนนะหลานเรียบ่ะอันนี้เป็นฟองหนองอันพี่น้อง ในร้านตลอดร้านนี้พี่เจก็ชิมดูมอร่อยมากเลยมันเป็นเนื้อมา่ากร้าน่าจะลองชิมดูกันลองชิมเมือก่อนมามันเป็นไงโอเควะเออลองชิมเมือเป็นตะเสร็จแต่ว่าแจ๊คสั่ง พรว่าอาหารเดี๋ยวว่สั่งหมัวไปเลยเนาะว่าจ้าสีสั่งพี่น้องหอนเนี่ยแซ่บอยู่วะ ียวให้น้องอันกินเขาก่อนเด้อพี่น้องยวปีใหม่น้องอันกินเขาก่อน